แลนหน้าวาอยู่ต่อยหน้าวาไปต่อยหน้าวาไปขุดต่อยหน้าวาไปก่อนเลยติดดีหน้าไว้เดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีกมองหน้าปั๊มปั๊มเดินอีกปั๊มปั๊มปากีมาจอยปากีมาจอย
กิ้วกิ้ว
ปั๊มอีกปั๊มอีกเดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีก
เฟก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 กูดีแล้วกูดีแล้วต่อยเฟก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 
ปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีกเดิน
ต่อยเฟกไอ้ดงต่อยเฟกไอ้ดง
กูแกมาตายกูแกมาตาย
จับวิ่งอยู่เดินหน่อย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 
ตายเสร็จลงตาย
โบโบ
เดินขึ้นอีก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 
ไอ้คิมตายคิมตายคิมตาย
ได้แล้วไปไปขึ้นไปขึ้นไปเข้าไปเข้าไป
โลตายเอ้ยกูมาโลตาย
เข้าไปเข้าไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาตัดแล้วตัดแล้วอยู่ตัดแล้วอยู่ตัดแล้ว
เทคเทคเทคดงตายเทคดงเทคดงตาย
ตัดแล้วอยู่ตัดแล้วอยู่ฆ่ามันฆ่ามันตัดแล้ว
กิ้วกิ้ว
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
เดินอยู่เดินอยู่
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
เฮ้ยมาเรียกมาเรียกในมาเรียกในดงเรียกในดงสวยสวยสวย
เออแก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 มาแกมาแกมา
เดินสวนไปเดินสวนไปตั้งในแก๊ปเดินสวนไปตั้งในตั้งในตั้งใน
วินวะ
คนตายคนตายตายคนตายตายคนตายตาย
ตั้งเกียร์แก๊ปตั้งเกียร์แก๊ปตั้งเกียร์แก๊ปตั้งเกียร์
คุณเซฟตาคุณเซฟ
เดี๋ยวกูแลนหินแน่เดี๋ยวกูแลนหินแน่มึงไปตั้งล่างหินแก๊ปมึงไปตั้งล่างหิน
บากิไล่ล่างหินนะ
ดึงแล้วกูดึงแล้วดึงแล้ว
เออไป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 
ปั๊มนะต้องปั๊มนะ
ตั้งล่างอยู่ตั้งล่างอยู่
โอ้แก๊ปกูตายแทนมึงเลยเหี้ย
เด้งเด้งนะ
เด้งเยอะเด้งเยอะ
ลำยายตายลำยายตาย
นี่อยู่นี่
ตีเลยตีเลยตายแตกแตก
โดนต้องให้ไอเนี่ยไอแม็กมันเดินหลอ
จอสูงจอสูงจอสูง
เข้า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 
สับดอนหน่อยปั๊มสับดอนคนเล็ก
ไม่ต่อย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 
ปั๊ม
ใจเย็นดิ
ปั๊มลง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 ปั๊มไปเยอะ
ไปเรื่อยผมไม่ได้ตามจับนะ
เตะกูตายเตะกูตาย
ต่อยได้
ไม่หน่อย
ไปแล้ว
ไม่ต่อย
คนแลนตายคนแลนตาย
มัน
เคลียร์ไหนวะ
ยัง
เข้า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 
แล้วกูดีเยอะกูดีเยอะกูดีเยอะกูดี
ไหนขึ้นไปบนไหนขึ้นบนไหนขึ้นบนไหนขึ้นบน
เลยโมแลนเดโมปั๊มอีกปั๊มอีก
นายตายหนึ่งนายตายหนึ่ง
หลังหลัง
ใครตรงต่อย
ตายเหี้ย
ปั๊มอีกสวยไอ้มาริโอตายเออไม่มีใครเวทไปไปต่อยเวทมา
โอ้ยเหี้ย
ต้นเบสหน่อย
ไม่มีบากีเลยวะ
กี่กี่ในดงนะ
บาดนะวะ
มีอะไรเข้ามาบากิในดง
ฝ่ายยิบอยู่ในดงฝ่ายยิบอยู่ในดงอยู่ในดงมันนะอยู่ในดง
กูต่อยให้หน่อย
ตายตายในดงตายในดงตาย
ตายกินตายกินตาย
เข้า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 
ปากีตรงกูไม่มี
วิ่งเข้ามาเลย
จะมากี่ข้ามไม่อยู่
ถอยไม่ถอยไม่ถอยมาถอยมา
มาตรงหลังมาตรงหลังมา
ปวด
ระวังโดนต่อยหลังระวังต่อยหลัง
ไม่ได้ออกนะวีไม่ได้ออก
ไม่ได้ตายรัวเลยเนี่ย
ต่อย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 ปั๊มอีกปั๊มอีกถอยมาถอยมาถอยมาได้ถอยมาได้ถอยมาได้
มาขึ้นมาขึ้นมาแต่แล้ว
ถอยมาได้ไหนโบตามลงไปไหนโบตามลงไปไหนโบตามลงไป
ต่อยได้ไหมแล้ว
ตะแลนอยู่ตะแลนอยู่ตะแลนอยู่
ต่อยต่อย
ไม่มีแรงแล้ว
ดิดดิดดิดโอ้โห
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงหมดแล้ว
ตายตาย
ปั๊มอีกปั๊มอีกในดงปั๊ม
ไม่มา
ปั๊มต้องถอยแล้วยืนหน้ารูพอยืนหน้ารูพอ
กูดีวิ่งมาแล้วกูดีวิ่งมาไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงขึ้นมาแก๊ปขึ้นมาแก๊ปขึ้นมาขึ้นมาช่วยกูขึ้นมาช่วยกู
มันไปเคลียร์ตรงโม
ขึ้นมาขึ้นมาหากูขึ้นมา
มันจะเรียกมันจะเรียกมันจะเรียกไอ้ดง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 
ในดงในดง
หมดแล้วเนี้ย
เดินมาข้างนอกตรงหลัก
ลบลบลบ
ไม่มีแรงหรือแล้ว
คลิปโดดเข้ามาระวังนะ
ต่อยหินหน่อยปั๊มอีกปั๊มอีกมีแรงอยู่นะลบแรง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 แซงไปก่อนแซงไปก่อนไม่มีแรงแล้วตั้งเดินตั้งเดิน
เอาอะไรพี่
สเกลดิสเกลดิ
ต่อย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 ถอยมาถอยมาถอยถอยถอยได้สับล้อมาถอยได้กดถอยมาถอยมาตี
ไม่มีแรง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 
ไปแล้ว
ตะแลนตะแลนมาแล้วตะแลนมาแล้ว
ไหนหน้าตายตัวนึงไหนหน้าตายตัวนึง
ไม่มีแรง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 ตะแลนแล้วไม่มีแรงไม่มีแรง
ทันเดอร์อยู่ทันเดอร์อยู่
ตะแลนอยู่ตะแลนอยู่ทันเดอร์มาทันเดอร์มาทันเดอร์มาตะแลนอยู่ตะแลนอยู่
แดนตายแดนตาย
ตะแลนอยู่ไม่มีแรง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 ขึ้นมาต่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนไหนไหนตายอีกหนึ่งไหนตายอีกหนึ่ง
ตายกูตายกูตาย
เทคหน้าตายเทคหน้าตายเทคหน้าตาย
ระวังคลิปแก๊ป
ตีหินอยู่สองตัวเพื่อน
คุณหน่อยคุณหน่อย
ไหลมันเล่นมันไม่มี
คนแรกอยู่ซ้ายคนแรกซ้ายคนแรกอยู่แล้วหินน่ะฮัลโหล
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ที่เหลือมาเลยที่เหลือมาเลยที่เหลือมา
มันดึงป่าวะมันดึงหรือบีวิงวะไอ้มันหายไปอ่ะ
เอออย่างนี้
ไม่เหมือนมันบั๊กอ่ะ
ไม่ต่อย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 ถอยมาเล่นกดถอยมาเล่นกดถอยมาต่อถอยมา
ไหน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 ปีกแดงตายไหนไหนปีกแดงตาย
ปั๊มในตรงปั๊มลงมายีท้ายล่างพอสามร้อยใหม่หมด
แก็บได้แล้วแก็บได้แล้ว
ไม่มีแรงมัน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 ไม่มีแรงทันเดอร์มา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 รัว
ไหนไหนไหนเหลือสองตัวไหนเหลือสองตัว
ทันเดอร์มารัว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 
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
หมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูโมตายกูโมตายหนึ่งกูโมตายหนึ่ง
แล้วหมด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 แล้ว
ไปยีล่างหินไปยีล่างหินไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วทันเดอร์มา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 หมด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 ทันเดอร์หมดแล้วทันเดอร์หมดแล้วหมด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 ไล่จูเลยไล่จูเลยไล่จูเลยจูเสกเลยจูเสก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 จับจูเสกจับจูเสกจับจูเสก
หากูโบหากูมาดีนะหากูมาดีนะปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊ม
ทำไมมึงทำไมดงมึง
ซ้ายล่างมีซ้ายล่างมีเอ้ยมี
ตายกูตาย
ซ้ายพวกไหน
ตาย
ไอ้ถังนี้ตรงปวดหน่อยหน่อยตรงปวดหน่อยหน่อย
ปั๊มอีกปั๊มอีก
เดี๋ยวกูแกนให้กูหน่อยดิกูแกนให้กูหน่อย
ขวาขวาขวา
ตาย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 
ไหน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 
เข้า
เดี๋ยวดิ ต่อยไม่ได้ทีแล้วเนี่ยต่อยไม่ได้เปิดคุณเปิดคุณถอยวิ่ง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 ปั๊มได้ตั้งล่างพอเลยตั้งเกียร์ตั้งเกียร์เลยตั้งเกียร์แต่ล่างตั้งเกียร์แต่ล่างตั้งเกียร์หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแล้วไม่ต้อง
ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรง
แม่งถอยแม่งถอยแม่งถอยมันเทดงพอ
ไม่มีแรง
ล่างแรงขวาขวาขวาวงใน
ไม่มีแรงแล้ว
ให้กู
ตะแลนอยู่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 ไม่มีแรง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 
มาเดินทางมาเดินทางมาเดินทาง
ขยับขยับซ้ายมามันโถมมันโถมมันโถม
หลังเดินซ้าย
โอ้เห็นป่ะเห็นกูป่ะไม่มีแรงต่อยแล้ว
เล่นมาเล่นมาเล่นมาตะแลนอยู่ตะแลนอยู่ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงขยับมาช่วยกูหน่อยขยับมาช่วยกูหน่อยกูตะแลนอยู่
ขึ้นอีกขึ้นอีกเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงไล่มาเลยไล่มาเลย
แต่ได้ไงอ่ะ
เยอะกูดีเยอะกูดีเยอะมากเยอะมากเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกต่อย
เล่นมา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 
ปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีก
ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงแล้ว
อยู่นะ
ตายตาย
เสกมันตาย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 
กลางลงกลางลงกลางลง
แกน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 ไปทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์ยับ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 หน้ามันหน้ามัน
ดึงนะดึงนะดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ตายสวยเพื่อน
ต้องออกแก๊ปต้องออก
เมื่อกี้เมื่อกี้
ไห
ไหวหมดนายตายนายตายตัวนึงนายตายตัวนึง
พี่โบดี้พี่โบดี้
แป๊บนึงกำลังไปกำลังไปกำลังไปเดินไม่ออก
ตะแลนเองเดี๋ยวตะแลนเอง
หาเต้หาเต้
ตะแลนอยู่ตะแลนอยู่
จอยยืนอยู่จอยบากีให้ขวาล่างหิน
ไปคนไปคนไปคนไป
โอ้โหเนี่ย
ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรง
เข้าบนหินมาเร็วบนหินทำแล้วทำแล้ว
ทันเดอร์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 ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรง
หินโดนรัวอยู่นะ
คนตายตายคนตายตาย
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ออกเลยนะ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 แลนคนใหม่คนใหม่ไหนออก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 ไหนลงปั๊ม
มีตัวซ้อนหินอยู่
กูตายนะกูตายนะกูตายนะ
ออกเลยออกหมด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 ออกเลยง่ายออกเร็วเร็วหมดแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
แล้วสองตัวนะสองตัว
หินโดนอยู่นะ
กูแกนดีแล้วกูแกนดีแล้วมึงต่อยหน่อยแกนดีแล้วต่อยหน่อยแกนดีแล้วต่อยหน่อยแกนดีแล้ว
แลนแล้วต่อยได้ป่ะแลนแล้วต่อยได้ป่ะมองเสร็จยังพี่มองเสร็จยังไม่แตกไม่แตกให้มันซ้อนหินอยู่มันซ้อนหินตัวนี้ต่อยแล้วป่ะ
กูมาแล้ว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 
เข้าหินเทขวาวงในเข้าหินเทขวาวงในเข้าหินต่อยดิ
ตายหมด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 
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยมีม็อบตัวนึง
ชีวิตชิบหาย
ผมไปเติมปั๊มนะผมไปเติมปั๊มนะงั้นนะ
เฮ้ยแลนไม่มีโห
โอ้เชี่ย
เอบีแล้วเอบีแล้วเอ็มเอบี
ตะแลนแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
ก็อยู่พวกมา
ตะแลนอยู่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 ไม่มีแรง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 
ถอยก็มีถอยเข้ามาเล่นโบนัสมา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 
ต้องออกมาแก๊ปมึงออกมาอีกแก๊ป
มาเดิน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 
ออกมาอีกออกมาอีก
เดินมาเดินมาเดินมาโอ้ยใส่เลยโอ้ยใส่เลยกินบนไว้กินบนไว้เดี๋ยวปั๊มไม่ลงปั๊ม
ไม่มีกูขุดอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
ตั้งหน้าวาไว้ตั้งหน้าวาไว้ตั้งหน้าวาไว้แล้วเติมมาที่เหลือเติมมาตั้งหน้าวาละเคลียร์ตั้งหน้าวาละเคลียร์ฝั่งตั้งหน้าวาละเคลียร์ตั้งหน้าวาละเคลียร์ตั้งหน้าวาละเคลียร์หมดตั้งหน้าวาละเคลียร์
ต่อยเสกล่างนี้เนี่ยเหี้ย
ต่อยนี่ในดงเนี่ยในดงสามตัวในดงสามตัวในดงสามตัว
ต่อยต่อยตายตัวนึงตายตัวนึงในดงตายตัวนึง
ขยับมาขยับมา
เห็นเป็นไงเห็นเป็นไง
หมดที่เหลือที่เหลือเติมปั๊มแล้วรีบมา
เติมให้ได้
เติมมาเติมมาเติมมาไล่ออกมาไล่ออกมาไล่ออกมาอีกไล่ออกมาอีกไล่ออกมาอีกไล่
ตายตายไหนตายหลังตาย
เอาให้หมดเอาให้หมดไล่ออกมาไล่ออกมารีบเติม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 ขอเติมปั๊มมั่งผมเติมปั๊มมั่ง
ตายหมดไหนตายหมดไหนตายหมด
สั่งคนนึงสั่งคนนึงสั่งคนมึงเติมปั๊ม
เข้าเลยดันเข้ามาเลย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 เข้าหินมาเข้าหินมาเข้าหินมา
มาเลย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 
มาเลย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 
เขาเต็ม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 
ขับต่อไม่ขับต่อขับต่อไม่ถอยมา
มันจะต่อยมันต่อยมันเคลียร์หน้าวามันเคลียร์หน้าวามันเคลียร์หน้าวา
เหี้ยไม่กูตายถึงเลย
ไม่มีเลยว่ะในดงต่อยหน่อยดิต่อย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 ลงปั๊ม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 ไม่ออกนะรอบนี้มีดึงไม่ออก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  ตายเยอะไปหน่อยตอนนี้
คนตาย เอาบากิ
ถอยไปนะถอยไปนะหมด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 ตอนนี้ปั๊มอีกปั๊มอีกถอยมาถอยมา
ไหนไหนตายตัวนึง
ถอยไม่ได้กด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 ถอยไม่ได้ไม่มีแรง
แต่แลนหน้าอยู่แต่แลนหน้าอยู่แต่แลนหน้าอยู่ไม่มีแลน
ที่ตายตัวนึงที่ตายตัวนึง
ไม่มีแลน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  มันทับมึงถอยเร็วมึงถอยเร็วกว่านี้ถอยเร็วกว่านี้ไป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 ไม่มีแลนแล้ว
แกนตายแกนตาย
ไม่มีแลนแล้วไม่มีแลนแล้วไม่มีแลนแล้ว
บากิให้อยู่บากิให้อยู่
ไม่มีแลนไม่มีแลนแล้วไม่มีแลนถอยบิ๊กถอยบิ๊กถอยบิ๊ก
หมดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะถอยบิ๊กพอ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 
ระวังมองระวังมองสิง
เอาขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยแกไม่มีแรงขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยคนสั่งมันตายแล้วเคลียร์เลย ตั้งเคลียร์ตั้งเคลียร์ตั้งเคลียร์เลยตั้งเคลียร์เลยตั้งเคลียร์
ปั๊มอีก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 
มันเป็นควายยิ้ม
ตั้งเคลียร์ดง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 
ผู้แกน่ะในดงปั๊มในปั๊มในปั๊มในฟังนะปิดแลนนะปิดแลนนะถามปิดแลนอยู่ปิดแลนอยู่
ไหนไหนไหนเหลือสองตัวไหนเหลือสองตัว
ปิดแลนอยู่ปิดแลนอยู่ไหนออก
แกไปแกไปต่อยไปต่อยไปต่อยไป
ออกเลยนะออกเลยนะออกเลย
ไม่กูดู
ที่เดิม
ไหนหมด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 
ในดงมันไม่มี
เข้าเข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว
ปั๊มอีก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 ต่อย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 มากดถอย
อุ้ยที่ติดมึนตายเลย
โดนดิสตลอดเลยวะ
ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงแล้ว
ตั้งเคลียร์เลยตั้งเคลียร์เลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไหนสองตัวเนี่ยหมดแล้ว
ไม่มีแรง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 
หมดแล้ว
สองตัวไหนสองตัวไหนสองตัว
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
ไม่มีแรงแล้ว
ถอยไม่ถอยไม่ถอยไม่วนซ้ายมา
ตายไปตัวนึงไหมไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
หัวตายหนึ่ง
ไม่มีแรงแล้ว
ตั้งเคลียร์เลยปั๊มใหม่
ตายตายตาย
ตั้งเคลียร์ตั้งเคลียร์ตั้งเคลียร์ตัดแลน
ตายตาย
ไม่ได้ไม่ได้
ตายให้ตายให้นะ
ตัดอยู่ตัดอยู่
ใช่ปะ
ตัดแลนเลยตัดแลนเลยโฟกัสดู
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ถอยไม่ถอย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องดูขวาไม่มีแรง
ไม่ได้ถอยไม่ได้กดถอยไม่ได้กดถอยไม่ได้กดถอยไม่ได้ยิงข้างหน้าคารูพอคารูพอนะ
ไม่ถึง
เบสเบส
ปั๊มอีกปั๊มอีกหมดแล้วหมดแล้วหมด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 พอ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 หมดแล้ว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 แค่นี้พอแค่นี้พอ
ตั้งเลยตั้งเลย
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ตั้งตู้ไปเลย
ในดงอ่ะไหน
ตายว่ะตายนะตายนะ
โดนดิสนะกูโดนดิสรัวเลยมากเลยอะตอนเนี้ย
ปั๊มอีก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 ปั๊มกดปั๊มกดปั๊มเข้ามาเข้ามาลงล่างมาขวาล่างมาขวาล่างมาใส่ดำหมดไปก่อนเถอะตรงไหนยิงไป
แล้ว
เขาบีเขาต่อย
ตัวนึง
บากิ
คนอยู่เพื่อนคนอยู่คนอยู่คน
บากิขวาหิน
ต่อยแล้ว
แต่แรงคนนึงแต่แรง
อยู่ล่างหินอยู่ล่างหิน
คนแรงตายแก๊ป
ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงแล้ว
คนอยู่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 
ตะกี้อยู่ตะกี้อยู่ล่างหิน
แกไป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 หมดแล้ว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 ดึงดึงแกไปแกไปแกไป ไม่มีแรงกูล้มเองกูล้มเองกูล้มเอง จับนี้หน่อยจับไปหน่อยจับไปหน่อยจับไปหน่อยล้มอยู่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 
กดปั๊ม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 
เสร็จตายหนึ่งเสร็จตายหนึ่งเสร็จตายหนึ่ง
ดอนหน่อยดอนหน่อยดอนหน่อย
แก๊ปแก๊ปหน่อย
ตั้งไว้ตั้งไว้ดอนไว้ดอนไว้แต่แล้วคนนึงนี่แต่แล้วคนนึงมายืนหลังไม้มายืนหลัง ไปยืนหลังไม้ยืนหลังไม้ยืนหลังไม้โบแตกไปโบแตก
มิดรัวมิดรัว
โบแตกไปมิดรัวมิดรัว
จะมากี่อยู่ข้างล่างหิน
มายืนหลังไม้มายืนหลังไม้ยืนหลังไม้ยืนหลังไม้ยืนหลังตายคนนึงตายคนนึงตายคนนึงยืนหลังไม้มายืนหลังไม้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 
ระวังคิมระวังคิม
ยืนหลังไม้ไว้ยืนหลังไม้ตาย
ตายหนึ่งตาย
ไหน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 ตายตายอีกไหนตายอีก
ถูกว่าแล้วเรา
อยู่เซฟอยู่เซฟอยู่
จะหมดแล้ว
มันแลนรัว
เซฟไปเซฟไปเซฟไปมันไม่มีมันไม่มี
เสกบนน่ะเสกด้านบนน่ะ
ไหนไหน
ลบอยู่ลบอยู่
ควายยิ้มตายควายยิ้มตาย
ตาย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 หนึ่งเหลือคนหนึ่งเหลือท้าย
จะลบไปจะลบอีกนะ
พี่ลบเอง
มาลบมา
โอ้โหเชี่ยกูจะต่อย
หลับขึ้นหน้าไปหลับขึ้นหน้าไปหลับขึ้นหน้าไปจับดินมองเยอะ
โรเตอร์ตายโรเตอร์ตาย
จับดินมองเยอะจับดินมองเยอะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปตีวีตีไล่หมดแล้วกูดีวีได้ไปตามลงไปช้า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 เอาให้หมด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 
หมดแล้ว
ไหนไหนหมดแล้ว
หลังเพื่อน
ไหนเหลือหลังตัวเดียว
ขยับใส่ได้คนนึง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 
ต่อยหันแล้วต่อยหันแล้ว
สวยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกแก๊
สองตัวในดง
เข้า
ตายตายไหนตายไหนตายอีกตัวตายแล้วเหลือเศษเหลือเศษเหลือเศษ
ตัดแล้วตัดแล้วกูแลนได้แล้วกูแลนได้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดงมันพังแล้วดงมันพังแล้วเข้ามาแกงเข้ามาแกงเข้ามาแกงกูจับวีกูจับวีแล้ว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 มาแกงดงมันดงมันอยู่หลังไม้ดงมันอยู่หลังไม้
ไม่ดึงไม่ดึงเคลียร์หมดเลย
กูที่แตกแล้วกูที่แตกแล้วกูที่แตกแล้วแกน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 ลงมันแกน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 ลงมันดิแกนลงมันตัดแล้วตัดแล้วแกนลงมัน
สาล่างอยู่ยืนสาล่างอยู่
แดนมันตายแดนมันตายแดนมันตาย
แกนลงมันเอาลงมัน
แลน
คนสั่งมันคนสั่งมันแลนอยู่เห็นแบบด้านหลังอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วทำบอลอยู่ทำบอลอยู่
กูต่อย
จะบากี้อยู่ในดงนะ
ตาย ตาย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 
มาแลนอยู่แลนอยู่ผมแลนนะผมแลนอยู่นะ
ตีไปตีไป
เลยตีเลยตีเลยแลนอยู่แลนอยู่
ตีไปตีไป
หมดดิหมดดิ
แตกแลนอยู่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 
บากี้แอดอยู่ในดง
ต่อยรั้วต่อยรั้วต่อยรั้ว
ตีไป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 
โมแลนนะโมแลนนะ
บากี้แอดอยู่ในหิน
แลนอยู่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 ตีไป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 ตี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 อยู่ตีเออ
เหลือไม่กี่ตัวหรอก
โอ้ยเฮ้ย
รอเดินรอเดินเดินเวทไปก่อนเวทก่อนดีเยอะดีเยอะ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 
ตายตาย
เออขึ้นต่อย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 ถอยมาขึ้นต่อยมาขึ้นต่อยมาเออมันตกมันตกมันตกเยอะมันตกเยอะ
มีหมอ
ยืนได้ยืนได้ยืนได้ตาย
พอเลยพอเลยพอเลย
ไหนหน้าตายหนึ่งไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ตัดแรงข้ามไป
ขวาล่างแม็ก
เอาถอยไม่ถอยไม่ได้ถอยวงในได้ถอยวงในถอยมาถอยมา
แกตายหนึ่ง
มาถอยซ้ายเข้ามาถอยซ้ายวงในดิเดินเดินมา
ดีแล้ว
ไอ้โบตามไปไอ้โบตามไปเออปั๊มอีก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 เออ
มันหมดแล้วมันไม่มีแดนแดน
แดนมันไม่มีลงมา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 
บากี้ให้บากี้ให้ ดันดันในดงแล้วนะ
ปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีกหาลูกแกงไปดี ปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีก
เขาตายตายเขาตายตายเขาตายตายคนตาย
ยังไงตายยังไงตายไม่ต้องยุ่งมัน
ไม่ต้องเอาหินไม่ต้องเอาหินไม่ต้องเอาหินแค่หิน
เอาแลนออกเลยแกเอาแลนออกเลยเอาแลนเลยเอาแลนออกเอาแลนออกทั้ง
พี่ตายโอ้ยเหี้ยพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ไหนออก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 เลยไหนออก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 เลยไปตั้ง
วิสาดวิสาดวิสาด
ต่อยดิไหนเนี่ย
วิสาดกำลังเดินออกหน้าวาร์ปสวย
จะมาต่อ
ต่อได้รัวๆนะต่อได้รัวๆนะ
รอเก็บไว้ไว้ดีเยอะดีก็เดี๋ยวดีไปก่อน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 
คนตาย
เคลียร์เคลียร์
นายตายนายตายนายตาย
ขึ้นไปต่อยอยู่ขึ้นไปต่อยอยู่
ตอนวาร์ปต่อยได้เนี่ยตอนวาร์ปต่อยได้เนี่ยอย่าหวังเงี้ยตอนวาร์ปต่อยได้เลยเว้ย
โอ้โหเหี้ยต่อยมาโก้ตายคู่อีกแล้ว
ต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อย
อย่าออกนะอย่าออกนะมันเวทมันเวทอย่าออก
ไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ออกดูแลนะวาไป
ตายนะตายนะ
ดูอยู่ดูแลอยู่แลให้อยู่แลให้มีแลไม่ต้องมาไปใกล้ๆอ่ะ
มันเคลียร์ไหนเราไม่ใช่ตาย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เคลียร์มันเคลียร์ตัดแรงข้าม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 
ต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อย
ต่อยต่อยดีเยอะดีเยอะมาริโอดีแล้วมาริโอดีแล้วต่อยต่อยต่อยเตะหน้าดีแล้วเตะหน้าดีแล้วเตะหน้าตายหมดเตะหน้าตายหมด
แรงไม่แรงไม่แรงไม่แรง
ไอ้ไหนเนี่ยต่อยมันดิ
ต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อยไม่มีแรงไม่มีแรง
ทำบอลอยู่พี่ทำบอลอยู่ทำบอลอยู่
มันออกไปได้เยอะมันออกไปได้เยอะ
ตัวตัดข้ามนี้ดีกว่าเยอะเลย
เล็ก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 ไอโมอยู่ไหนไอโมอยู่ไหนอะ
ยงเดี๋ยวตัดหน้าเอา
เมื่อกี้
5-4แล้วไอ้
รอบนี้มันจะเข้าแบบรอบนี้มันจะเข้า
ตัดข้ามใช่ปะ
ตัดข้ามไปก่อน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 
รอบนี้มันจะเดินนะมันจะเดินปั๊มปั๊ม
เดินมาเดินมาเดิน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 
ต่อยต่อย
ขึ้นต่อย
โอ้ไหลสัตว์
ตัดหน้าดีแล้วตัดหน้าดีแล้วตัดหน้าดีแล้วเดี๋ยวกูตัดแล้วนาย
พอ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 
แทบไอ้เหี้ยตัดแล้วอยู่
ติดหลับไอ้เหี้ย
ถอยมาถอยมาพอยีทล่างพอยีลงอีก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 
ตัดแล้วนึงตัดแล้วนึงตัดแล้วนึง
พอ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 ไม่ต้องถอยแล้วไม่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 ถอยไม่ถอยแล้วให้ดีพอให้ดี
มองตายมองในดงตาย
บนซ้ายมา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 ตกแรงเดียว
บาดตายหนึ่งบาดตายหนึ่ง
เฮ้ยลงตั้งเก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 
ตายได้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 
ตายตายในหน้าตายตัวนึง
ลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ย
ลงมาลงมาไปข้ามไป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 
มันจะเดินกลับแล้วปะ
มีแรงนะปั๊มอีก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 ตัดแลนอยู่ตัดแลนอยู่ตัดแลนอยู่ตัดแลน
เช็คเช็ค
เดินตายเดินตาย
มึงไล่มึงไล่มึงไล่ออกมาเด็กแกมึงจะไล่ไปวงในทำไม
ตายนะตาย
ไล่ออกไปเลยไล่ออกไปเลยไล่ออกไปเลย
เสกมีเสกอยู่ยังมีเสกออกไม่ได้
ออกความน้ำออกความน้ำเชียวช้าเชียวช้าเชียวช้ามา
แกมันต้องเบสหน่อยเบสหน่อยเบสหน่อย
มาเร็วหน้าวับ
นี่
รอ
ในหน้าตายในหน้าตายไปแล้วตัวนึง
ไอเสกตัวนึง
ในดงต่อยเองต่อยเองตายตายในดงตายระวังคิมระวังคิมข้างหน้า
เฮ้ยอย่าถอยไกลดิ
แลนหน้าไม่มีแล้วไม่มีแรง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 ตัดแลนอยู่ไม่มีแรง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 ตัดแลนอยู่ตัดแลนอยู่ตัดแลนอยู่ไม่มีแรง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 
ลงมาต่อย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 
ตายตายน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 ายตาย
จับหัวโดนนะ
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิลงมาต่อยลงมาต่อยลงมา
ไม่มีแรงแล้ว
ซ้ายบนนะซ้ายบนนะ
ปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีกหมดแล้วจะหมดแล้ว
นายตาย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 
ไม่มีแรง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 ขึ้นมาต่อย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 
พี่จับหัวโดดนะ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
ตาย
ต่อยมาต่อย
ติดหลับเพื่อนติดหลับ
ไม่อยู่ไม่
ไม่มันอยู่ในดงอยู่ในดง
เอาแลนออกแก๊ปเอาแลนออก
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
แลนออกแลนออกแลนออก
แดนตายแดนตายแดนตาย
แลนออกแลนออก
กูเดิน
ดูหน้ามาดูหน้ามาดูหน้าให้ดึงเหรียญให้ดึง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 
โอ้ตาย
ไปตั้งไปเดิมไปตั้งไปเดิมไปตั้งไปเดิมเร็วๆดูหน้า
มีอะไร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 
ไปเร็ว
มันโดดเข้าไปเปล่า
3 2 1ออกดูวงในด้วย3 1ออกเลยออกเลยเวทไปเวทไป
นาทีเดียวนาทีเดียวนาที10 วินาที10 วิ
ดูแค่นี้พอปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีกดูกระจายกระจายไว้
ดูหิน
ดูอยู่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 
หายไปหมดเลย
ดูเน้นขวาล่างเน้นขวาล่างไม่ต้อง
ดูอยู่ดูอยู่ไม่มีอะไร
มันได้รีบบอกไหนโบนะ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 
อยู่หน้าชั้นสาม
อยู่ล่าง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 เห็นไหมอยู่
ดูหน้าดูซ้ายขวาล่าง
เล่นออกมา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 เล่นดิปั๊มอีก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 เข้ามาก่อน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 เร็ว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 
ได้ดึงเลย
ปั๊มอีกปั๊มอีกรอเลยรอเลยเข้าแน่นอนจะเข้าเราจะเข้าเราจะเข้าเรา
เอาอย่าง
ต่อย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 
นายตายหนึ่งนายตายหนึ่ง
ต่อยต่อยไปต่อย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 
กูดึงกูดึงกูดึงไม่มีอะไร
นายตายสองนายตายสอง
เดินขึ้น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 
30 วิ30 วิ30 วิ
พัดซ้ายพัดซ้าย
เดินไปขวาขวา
ระวังระวังระวังพันระวัง
เรียกขวาล่างมันดึงไม่ออกมันดึงไม่ออกมันดึงไม่ออกเล่นเลยกันไล่เลยไล่เลยไล่เลยมันอยู่ขวาล่างไม่ออกมันดึงไม่ออกมันดึงไม่ออกสายล่าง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 สวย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 
10 วิ10 วิ10 วิ
เฮ้ยตั้งได้คิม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 
ด่าเลยด่าเลย
ได้คิมได้คิมได้คิม